มาที่กิจกรรมมื้อเช้านี้ของหน่วยงานเฮาค่ะสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งค่ะและหน่วยงานในสังกัดค่ะก็ได้ร่วมปลูกต้นไม้ในวันต้นไม้แห่งชาติซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาของทุกปีนั่นก็เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งท้องถนนเนื่องจากหน่วยงานค่ะติดกับถนนสายหลักถนนมิตรภาพนั่นเองค่ะ ดร.พรพิทักษ์แม่นสิริค่ะผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ลูกจ้างประจำพนักงานราชการและลูกจ้างสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งค่ะ ก็ได้พร้อมใจกันปลูกต้นไม้ในวันต้นไม้แห่งชาติซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาของทุกปีนั่นก็เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ
ค่ะท่านดรพรพิทักษ์แมนสิริภูมิด้วยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งเพิ่นก็ได้บอกนะคะว่าเดิมกสิจัดกิจกรรมในวันวิสาขบูชาค่ะแต่ว่าปีนี้เป็นวันหยุดราชการนะคะก็เลยมาร่วมโตกันในมือนี้แทนเนาะซึ่งต้นไม้ที่นำมาปลูกในมือนี้ค่ะก็ประกอบไปด้วยต้นร่วงผึ้งค่ะเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูนนะคะรวมไปถึงพืชผักสวนครัวนะคะพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นี่แหละหลากหลายชนิดค่ะแล้วกะมีต้นเงาะพร้อมได้ค่ะมีเงาะโรงเรียนมาพร้อมมีลำไยพร้อมค่ะหากินผลผลิตกันได้เลยนะคะพื้นที่มองนี่ค่ะเป็นหม้อดินแดงเป็นดินที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารต่างๆเนาะค่ะเฮ็ดให้ต้นไม้นี่เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้หน่วยงานพร้อมค่ะซอยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พร้อมนะคะแล้วอีกประการหนึ่งสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งเฮานี่ติดกับถนนมิตรภาพค่ะเฮ็ดให้รถในสัญจรไปมาผ่านหลายมือนึงนี่เป็นหมื่นคันเลยว่าซั่นเถาะก็มีการปล่อยไอเสียเด้ควัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
สำนักงานเฮานี่อยู่ซื่อไฟแดงพร้อมเด้ค่ะรถก็มาจอดโดนเติบเด้ควันยังก็สิออกมาแน่จังน้อยคันเฮาเพิ่มพื้นที่สีเขียวไปแน่นี่ก็สิลดภาวะโลกร้อนลดก๊าซคาร์บอนได้เนาะค่ะโอ้
ค่ะ อืมแม่น ค่ะ
มีอันสวนครัวรั้วกินได้พร้อมเด้ค่ะนี่สักพักนึงเฮาก็ต้องไปนำเก็บอัน
แม่น <laughs> มื้อเช้านี่ก็ได้ปลูกต้นบักเขือปลูกต้นมะฮุ่งเนาะค่ะไปหลายต้นค่ะ
บัก แมน แมนค่ะ